สวัสดีครับ พบกับเราในช่อง Re Moments อีกครั้งนะครับ ก็ห่างหายไปนานมากๆเลยครับกับ Punishing Gray Raven นะครับ ซึ่งตอนนั้นเราลงคลิปไปเมื่อประมาณ หก เดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้กลับมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Global แล้วนะครับ ก็จะได้กลับมาทำในเซิร์ฟ Global สักทีนะครับ เพิ่งมาเกมเพิ่งเปิดได้สักน่าจะอาทิตย์กว่าๆหรือสองอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำการหาอาวุธทองนะครับ หรือก็คืออาวุธว่าห้าดาวนั่นเองครับ ก็ไม่ใช่อาวุธที่ดีที่สุดหรอกครับ แต่ก็เป็นอาวุธสำหรับสายฟรีหรือที่เราจะหาเล่นกันได้นะครับ อาวุธอันนี้ซึ่งเขาแจกมา แต่เดี๋ยวเราจะไปหากัน โดยหาจากนี่นะครับ ตรงอีเวนต์ ตรงอีเวนต์จะมีโหมด co-op นะครับ ซึ่งโหมดนี้จะลงได้อาทิตย์ละประมาณ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ก็ให้ลงกันให้ครบด้วยนะครับ ซึ่ง quest เนี่ย quest co-op เนี่ยนะครับ จะลงได้ตามเวลา มีแปด เอาเวลาของไทยแล้วนะครับ ก็จะเป็น แปดโมงถึงเที่ยง ประมาณ สี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็ สี่โมงเย็นถึง สองทุ่ม แล้วอีกรอบสุดท้ายก็เป็นเที่ยงคืนถึงตีสามนะครับ ก็จะลงได้ สาม ช่วงเวลา ช่วงเวลาละ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับ ก็มันจะมีรางวัลอยู่ใน เจ็ด รอบ สิบสี่ รอบ ยี่สิบเอ็ด รอบนะครับ ก็ลงกันให้ครบนะครับ ตรงรอบที่ สิบสี่ กับรอบที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นชิปในการแลก แลกไอเทมนะครับ ดูที่ shop นะครับ shop ตรง Recycle Shop นะครับ ข้างล่างนี้ ตรง Weapon Weapon Shop นะครับ นี่จะเป็นชิปที่ได้มา จากการ Recycle อาวุธ แล้วก็จากกิจกรรมเมื่อกี้นี้นะครับ จากอีเวนต์นี้ ก็สามารถเอามาแลกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราลงอีเวนต์แล้วเราไม่ drop อาวุธเลยเนี่ย ประมาณ สอง อาทิตย์ เราก็จะแลกได้ ไม่สองอาทิตย์ สาม สามอาทิตย์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ สามอาทิตย์ก็จะได้ อันนั้นคือกรณีที่เราโชคร้ายสุดๆเลยนะครับ ว่าเราไม่ drop เลย แต่เชื่อว่าน่าจะ drop บ้างแหละฮะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ ก็จะสร้างห้องเองก็ได้หรือ Quick Match ไปก็ได้นะครับ ถ้า Quick Match ก็หาสมาชิกเหมือนจะสุ่มตีให้นะครับ เราก็ต้องดูระดับด้านขวาบนนะครับ ถ้าเป็น Easy นี่ก็ ง่ายๆนะครับ ก็ลงลงได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นระดับสูงๆ เช่นนะ Nightmare อย่างเงี้ย ซึ่งแนะนำว่าให้ในทีมมี support ดีกว่านะครับ เพราะถ้าไม่มี support เชื่อว่าไม่น่าจะผ่านนะ มันค่อนข้างยากอยู่ ก็ต้องมา refresh หา หาตี้ที่มี sup นะครับ ใครที่เลือกห้าดาวตัว sup มาเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ เรียกห้าดาวถูกไหม ตัวละครที่เลือกมานะครับ ตอนแรกที่เขาแจกฟรีครับ ถ้าใครเลือกตัว sup มาแล้วก็มีประโยชน์มากเลยครับ เป็นที่ต้องการใน ปาร์ตี้มากครับ ซึ่งเราก็ต้องมาสุ่มหา อ่า เจอแล้ว ถ้าเจอแบบนี้ครับ ระดับ Nightmare เรา จะผ่านได้ง่ายๆครับ ถ้าทีมเรามี sup แต่ถ้าทีมเราไม่มี sup เราก็ค่อนข้างยากเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาลง test ให้ดูนะครับ แล้วก็จะให้ดูว่าตอนท้ายเราจะมีโอกาส drop อาวุธนะครับ แต่ว่าจะได้ห้าดาวหรือเปล่านั้น ต้องมาลุ้นกันนะครับ
大丈夫。
ก็ เวลาลงกิจกรรมอีเวนต์เนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่า มันหน่วง การเคลื่อนไหวมันค่อนข้างหน่วง แบบผมกดไปแล้วมันกว่ามันจะทำตามที่ผมสั่ง ประมาณวิหนึ่งเลยอะ เช่นผมสั่ง dash ไปเนี่ย กว่ามันจะ dash ออกอะ คือแบบ
大丈夫です。
มันเหมือนเราต้องหลบล่วงหน้าเลยอะ อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายครับ ถ้าทีมเรามีครับ ยัง ยังไม่ทันได้ไล่อ่า
あなたたちを深淵へと導くでしょう。
ก็ผ่านครับ ถึงเป็นระดับ Nightmare ก็ผ่านง่ายๆนะครับ ถ้าทีมเรามี sup อ่า ตรงนี้นะครับจะเป็น ให้เราเลือก <laughs> อ๋อ สุ่มนะครับ เพราะบางทีก็จะเป็นวัตถุดิบบ้าง เป็นอาวุธบ้าง ถ้าได้อาวุธก็จะมีสีม่วงกับสีทองนะครับ ถ้าได้สีทองก็จะดีหน่อย ก็คือที่เราต้องการ ถ้าไม่ตรง ถ้าไม่ตรงประเภทที่เราต้องการก็สามารถเอาไปย่อยแลกชิปได้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครที่มีเพื่อนที่เล่นด้วยกันก็สามารถจอยตี้แอดเพื่อนกันแล้วก็มา co-op กันได้นะครับ ถ้าเล่นกับเพื่อนก็น่าจะสนุกอยู่
ナナミの服を破った。
แต่ถ้าใครที่เล่นคนเดียวแบบผมก็สุ่มตี้ไปเรื่อย
大丈夫。
ก็ถ้าขึ้นวงเมื่อกี้ก็พยายามหลบก็ได้ครับ
天下無双。
แต่ผมกดหลบไม่ค่อยทัน มันต้องต้องกะล่วงหน้า เพราะแบบ พอเราเห็นวงแล้วเราจะกดหลบอะกว่าตัวละครเราจะขยับหลบก็คือโดนไปแล้วอะ
服を破ったわね。
ก็เลยตัดปัญหาโดยการมีซับในทีมอะไรๆก็จะง่ายขึ้น
大丈夫。
เนี่ย พอเห็นแล้วจะกดหลบคือไม่ไปอะ ตัวละครก็จะขยับ ต้องกะล่วงหน้าเลย
あなたたち。
ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่าครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นส่วนใหญ่ ก็ต้องมีหน่วงกันบ้างครับ เพราะว่า สุ่ม co-op ไปก็ไม่รู้ว่าคนที่เล่นด้วยอยู่ประเทศอะไรนะครับ เพราะมันเป็นเซิร์ฟ global ถึงจะเลือกโหมดของเอเชียมาก็เถอะ
今回も完璧な初戦でした。
จบแล้วก็ลุ้นรางวัลนะครับ โอ้ย มีคนได้ปืนทองอันนู้น ทำไมเราไม่ได้ โอ้โห แย่จัด ก็เนี่ยครับ ในหนึ่งด่านก็มีโอกาสที่จะได้อาวุธทองด้วย ซึ่ง ก็ต้องสุ่มเอา ซึ่งคนที่ได้ไม่ใช่ผมนะครับ ก็พยายามลงให้ครบนะครับ อาทิตย์ละ ยี่สิบเอ็ด รอบนะครับ อ่า มี สำหรับคนที่เติมเงินครั้งแรกนะครับ อันนี้มาแนะนำของน่าซื้อของน่าซื้อนิดหน่อย กดดูตรงนี้ได้นะครับ คนที่เติมเงินครั้งแรก ก็ทุกคนน่าจะเติมเหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลก็คือประมาณ สามสิบ บาทนะครับ ก็จะได้ชุด
私はいつでも命令を
ชุดนี้ นะครับ กับ
待って。
ดาบทองอันนี้นะครับ ดาบคุจิโนะซาดะนะครับ ก็เป็นรางวัลเติมเงินครั้งแรกนะครับ
私、もっともっと強
พอเติมเงินครั้งแรกมาเนี่ย เราก็จะได้ การ์ดใช่ไหมครับ rainbow card นะ ห้า ห้าใบ ซึ่งก็ไม่ได้คิดจะเอาไปซื้ออะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรให้ซื้ออยู่แล้ว แต่ว่ามันเพิ่งมีมานะครับ Supply Pack ตรงนี้ ตรง Supply Pack นี้นะครับ นี่ Limited หนึ่งครั้ง ซื้อได้ครั้งเดียวครับ ก็คือ login สิบวันนะครับ วันหนึ่งมันจะให้ basic basic card เนี่ย เปิดตัวละครเนี่ย สีม่วงเนี่ย วันละ หนึ่งครั้งก็คือ สองร้อยห้าสิบ ใบนะครับ <laughs> จะเรียก สองร้อยห้าสิบ ใบด้วย ก็คือเปิดได้หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ ถ้า สิบ วันก็เปิดแพ็ค สิบ ครั้งได้พอดี ก็แนะนำให้ซื้ออันนี้ไปนะครับ อ่า แล้วไหนอะได้ไหมอะ อ่า อยู่ในนี้ครับ จะ มันจะส่งมาทางจดหมายนะครับ ก็รับไปแบบนี้ สำหรับคนที่ไม่รู้จะใช้ ห้า เรนโบว์ที่เขาให้มาทำอะไรก็แนะนำนะครับ มาซื้อได้ ซื้อได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็หายไปแล้ว เห็นไหม ก็แนะนำนะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วก็ พูดติดๆขัดๆบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะอัด เดี๋ยวก็จะได้ลงคลิป Punishing of Grey Revenge นี่เพิ่มนะครับ เพราะว่าได้กลับมาเล่นแล้ว ตอนนั้นของเซิร์ฟญี่ปุ่นเลิกเล่นไปเลย เพราะว่า เพื่อนเอารหัสไปทำพังนะครับ ก็เลย เล่นไม่ได้ ก็เดี๋ยวมีคลิปอะไรแนะนำก็จะมาอัพลงใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ